สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์เลขานุการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่สามสาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ตามต่อเรื่องโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งเป็นโครงการเรือธง ของพรรคเพื่อไทย ย้อนความทรงจำอีกครั้งหนึ่งว่า แหล่งที่มาของเงินงบประมาณ ห้าแสนล้าน ที่จะมาใช้ในโครงการนี้ เอามาจากไหนบ้าง ซึ่งคุณเศรษฐาทวีสิน ประธานคณะกรรมการโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท หรือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ประธานอนุกรรมการ ได้ให้สัมภาษณ์สื่ออย่างชัดเจนว่า แหล่งที่มาของเงินห้าแสนล้าน มาจาก งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้าน งบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้าน และ ให้ธกส.ออกเงินไปก่อน แสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ล้าน นี่คือ การให้สัมภาษณ์ ที่ผ่านมา ว่า งบประมาณรายจ่าย ห้าแสนล้านนั้นจะเอามาจากไหน และ จะมีงบประมาณ ค่าดำเนินการอีกหนึ่งแสนล้าน ซึ่งจะ ขอจาก งบประมาณเพิ่มเติมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะเอาเข้าสภาประมาณ แสนสองหมื่นกว่าล้าน แต่ล่าสุด เมื่อวันที่สิบกรกฎาคม คณะอนุกรรมการโดยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ เป็นประธานอนุกรรมการโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั้น ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากอนุกรรมการประชุมกันมาแล้ว ว่า คงจะไม่ เอาเงินจากธกส.มาแจกในโครงการนี้เพราะ กระทำ ไม่ได้ ติดขัดหลายประการ เนี่ยเริ่มไม่ชัดเจนอีกแล้วครับ และ งบประมาณ คงใช้ไม่ถึงห้าแสนล้าน เพราะประชาชนที่มาลงทะเบียน อาจจะไม่ถึงห้าสิบล้านคน นี่คลุมเครืออีกแล้วครับ ล่าสุดสรุปเงื่อนไขการใช้จ่าย นี่ก็ยังไม่ชัดเจนครับ บางคนก็บอกว่าซื้อโทรศัพท์ไม่ได้ บางคนก็บอกว่าซื้อแท็บเล็ตไม่ได้ บางคนก็บอกว่าซื้อสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้ รัฐบาลแต่ละคนให้สัมภาษณ์ ไม่ตรงกันเลยครับ แหล่งที่มาของเงิน ก็จะไปเพิ่มเอา ในงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะเอาเข้าสภา ในวาระเร่งด่วน แต่ มีผู้ที่ เชี่ยวชาญด้านบัญชีงบประมาณของแผ่นดิน ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลายคนว่า งบกลาง ที่รัฐบาลนี้ จัดสรรไว้นั้นเยอะกว่าทุกรัฐบาลคือสามแสนล้าน และไม่มี กระทรวงทบวงกรมมารองรับด้วย รัฐบาลที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดไหนก็ตาม จะต้องมีเจ้าภาพสำหรับงบกลาง กรมนั้นกระทรวงนั้นกระทรวงนี้นำไปพัฒนาพื้นที่ แต่รัฐบาลคุณเศรษฐา ทำงบกลาง ไม่มีเจ้ากระทรวงไม่มีทบวงกรมเป็นเจ้าภาพครับ หรือนี่คือเตรียมไว้สำหรับ โครงการดิจิตอลวอลเล็ตเพิ่มเติมหรือเปล่า นี่ประชาชนสงสัยครับ ยังไม่ชัดเจนอะไรสักอย่างครับ เดิมทีจะให้ธกสออกก่อนพอไปดูกฎหมายแล้วทำไม่ได้ ไม่เอากับธกสแล้ว สำหรับไทม์ไลน์ ของดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทต่อไปคือวันที่สิบห้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันจันทร์ที่จะถึงนี้เสนอที่ประชุมชุดใหญ่ นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ไทม์ไลน์ต่อไปยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนายกรัฐมนตรีแถลงเป็นทางการ รายละเอียดการใช้จ่าย ช่วงเวลายืนยันตัวตนการลงทะเบียน แอปที่ใช้ สิ่งที่ประชาชนต้องเตรียม นี่ก็ยังไม่ชัดเจนอะไรสักอย่างครับ สามสิบกรกฎาคมนำเข้าครม.เพื่ออนุมัติ นี่เป็นไทม์ไลน์นะครับ และคุณเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีในฐานะประธาน คณะกรรมการโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีว่าช่วยช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานอนุกรรมการ พูด ตรงกันว่าไตรมาสสี่ได้ใช้ เอ้า ไตรมาสสี่มีสี่เดือนนะครับ มีสามเดือนนะครับ ตุลาพฤศจิกาธันวา ตกลงให้ใช้เดือนไหนครับ นี่ก็คลุมเครือไม่ชัดเจนนี่ครับ นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับ รัฐบาลตบรัดสัตว์รัฐบาลชุดนี้ เคยรับปากกับประชาชนว่ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้ใช้แน่นอนอ้าวไม่ ไม่ได้ใช้ ไม่เกิดความชัดเจนเลื่อนมาเดือนเมษายนได้ใช้แน่นอนเอาเลื่อนอีกละ เดือนพฤษภาคมได้ใช้แน่นอนเอาเลื่อนมาอีกเดือนกรกฎาคมได้ใช้แน่นอน เลื่อนมาอีกจน มาให้สัมภาษณ์ว่าไตรมาสสุดท้าย ตุลาพฤศจิกาธันวา ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องคนไทยอย่างนี้นะครับว่า นักการเมืองที่ ตระบัดสัตย์ คำพูดตัวเองยังรักษาไว้ไม่ได้นั้น พูด แต่ละอย่าง ไม่มีความน่าเชื่อถือสักอย่าง นี่ก็เป็นอีกประการหนึ่ง ที่ทำไมนักลงทุนเขาถึงถอนการลงทุน เพราะผู้นำประเทศ พูดกลับไปกลับมาแล้วนักลงทุนเขาลงทุนเป็นหมื่นล้านเขาจะเชื่อมั่นได้ยังไงครับ เดี๋ยวก็จะทำโครงการนู้นเดี๋ยวก็จะทำโครงการนี้เดี๋ยวก็จะไม่ทำนักลงทุนนักวิเคราะห์ เกี่ยวกับการลงทุนของบริษัทใหญ่ๆ เขาก็ไม่มีความเชื่อมั่นนะสิครับ นโยบายกลับไปกลับมา ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ก็ติดตามต่อไป เพราะรับปากประชาชนไปแล้วสามครั้ง ครั้งที่สี่ไม่ได้จะเป็นอะไรไป เพราะพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยนั้น อดทนอยู่แล้ว ประเด็นต่อมา ขั้นตอน การขอ ทำงบประมาณเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แสนสองหมื่นห้าพันล้านนั้น สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาผู้แทนราษฎร พิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วาระที่หนึ่ง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาร่างพรบ งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วาระที่สองและสาม หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วุฒิสภาพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนำร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่ม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นทูลเกล้าถวาย เพื่อประกาศบังคับใช้เป็นกฎหมายต่อไป นี่คือไทม์ไลน์การของบประมาณเพิ่มเติม เพื่อมาใช้ในโครงการดิจิตอลวอลเล็ตครับ นี่กู้อีกแล้วครับ ฉะนั้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ได้ติดตามต่อไป ว่าโครงการนี้ จะเป็นแบบไหนอย่างไร ประเด็นต่อมา เรื่องความคืบหน้าวันนี้เป็นวันสุดท้าย ที่ผมเองก็เชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ได้ ร่วมกัน ลงชื่อคัดค้านการ เฉือน พื้นที่ทับลาน ป่าทับลาน แสนหกหมื่นห้าพันไร่ ยอดล่าสุดเกือบหนึ่งล้านคนครับที่ลงรายชื่อ ในการ กรอกลิงก์ของ อุทยานแห่งชาติทับลาน ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ที่ช่วยกัน สื่อสาร ช่วยกันส่งเสียงด้านโซเชียล ซึ่งต้องบอกว่ามีผลพอสมควรแต่ล่าสุดนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ข่าวว่า จะเดินหน้าโครงการต่อไปก็ต้องมาดูกันว่า คุณเป็นนายกรัฐมนตรี คุณไม่รับฟังเสียงของประชาชนนั้น อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป สำหรับวันนี้ก็ ผมมาชวนชิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ